สวัสดีครับ 360องศาโจนัทเดชนะครับ ที่นิวซีแลนด์ควีนส์ทาวน์นะครับ มาเปิดตัวก็ที่ทะเลสาบ Wakatipu นะครับ ซึ่งเป็นทะเลสาบชื่อดังนะครับของควีนส์ทาวน์นะครับ วิวสวยมากๆเลย300องศานิดนึงดูบ้านเมือง ดูภูเขา นะครับนี่ช้อปปิ้งนะครับ แล้วนี่เป็นทะเลสาบนะครับ แต่ดูตรงนู้นมียอดเขาน้ำแข็งอยู่ด้วยนะครับ โอเค ก็อยากจะมาเล่าอะไรให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็คือตัวของทะเลสาบแห่งนี้นะครับ ก็มีตำนานอยู่นะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยน้ำทั้งหมดเนี่ยมันละลายจากธารน้ำแข็งนะครับ เรียกว่าเมื่อก่อนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น glacier หรือเป็นธารน้ำแข็งทั้งหมดนะครับ แล้วในตำนานของทางประเทศนิวซีแลนด์บอกไว้ว่า คือเมื่อก่อนนะครับ ในตรงนี้เนี่ยจะมียักษ์ตัวใหญ่มากๆนะครับ ความสูงประมาณ60กว่ากิโลเมตรทีเดียวนะครับ แล้วก็ มีวันหนึ่งเนี่ย ตัวยักษ์ตัวนี้อยู่คนเดียวเหงามากก็เลยไปลักพาตัวเจ้าหญิงที่ ยักษ์ตัวนี้หลงรักนะครับ ก็ กษัตริย์นะครับ ก็เลยซึ่งเป็นพ่อก็ได้เป่าประกาศว่าใครก็ตามที่สามารถที่จะพาเจ้าหญิงกลับมาได้ก็จะให้เป็นรัชทายาทนะครับ แต่งงานเจ้าหญิงแล้วก็เป็นกษัตริย์องค์ถัดไป ก็มีหนุ่มชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคนที่ฉลาดมากครับ ก็ได้ปีนไปยังยอดเขานะครับ ตรงนั้นนะครับจะเห็นนะครับ ซึ่งจะเป็นจุดที่สูงที่สุดในโซนนี้นะครับ แล้วก็ยักษ์ก็คือนอนอยู่ใน ตรงนี้ก็เป็น glacier หรือเป็นน้ำแข็งนะครับ นอนขดตัวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ชายหนุ่มองค์คนนั้นก็ได้จุดไฟเผาครับ แล้วก็ยักษ์นั้นก็โดนเผาตายละลายไป แล้วก็ ธารน้ำแข็งก็เลยละลายไปกับยักษ์ด้วย แต่ว่ามันมีตำนานต่อก็คือว่า ในทะเลสาบแห่งนี้ก็จะมีการน้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงแล้วก็ไม่ใช่อิทธิพลจาก ทะเล เพราะว่าหนึ่งไม่ติดกับทะเลใดๆคือทะเลสาบแห่งนี้ไม่ติดกับทะเลนะฮะ ก็ปรากฏว่าจะมีการน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ ตลอดเวลานะครับ ขึ้นสูงด้วยนะครับ แต่เป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะว่าไม่ใช่เพราะดวงจันทร์นะครับ เป็นเพราะว่า อวัยวะส่วนหนึ่งของยักษ์ตัวนั้นตนนั้นก็ยังอยู่ก็คือหัวใจอยู่ที่ใต้มหาสมุทรนะครับเต้นตุบๆๆๆทำให้เกิดภาวะน้ำขึ้นน้ำลงอยู่นั่นเองนะครับ จึงเป็นตำนานของ ธารน้ำแข็งกลายเป็น ทะเลสาบนะครับ แล้วก็ยักษ์ตัวนั้นก็เป็นต้นเหตุของน้ำขึ้นน้ำลงนั่นเอง ก็เล่าให้ฟังเพราะว่าฟังจากฝรั่งมานะครับ ตอนไปเล่น zipline ก็ มาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งก็โรแมนติกดีครับ และก็คลาสสิกดีนะครับ โอเคก็ได้รู้จักประเทศนิวซีแลนด์มากขึ้นกับควีนส์แลนด์นะครับ ใครชอบเที่ยวนะครับ วิวคล้ายนิวซีแลนด์อ้อยโทษคล้ายสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ของควีนส์แลนด์ตรงนี้นะครับ เอเชียมาเที่ยวกันเยอะขึ้นนะฮะ คนจีนเพียบ โอเค บ๊ายบาย เจอกันที่ถัดไปครับ
Preview. Preview.